ทะเลจ้าอันจ้ะ ไปค่ะ พาพี่น้องลงทะเลกันเด้อจ้ามื้อนี้ มันฝนจะตก พาลงทะเลกันดีกว่า แถวนี้มีแต่หอยแมลงภู่เด้นี่ หอยแมลงภู่กันทั้งนั้น ไป ตีกะเช็คแล้วเด้อจ้าว่ามันกินได้เนาะค่ะ แล้วก็เลยลงมาเก็บเนาะ แต่ว่าจะไปเอาฝั่งทางที่เคยเก็บจ้ะ อุ้ย ท่านี่มันจะโตบ่ค่อยใหญ่ปานใด แต่ว่ามันก็กินแซ่บอยู่ค่ะนี่ ตีก็เอาไปซ้ำ ตีเอาไปได้นะคะ เพราะว่าเอาจักรยานมานะคะมื้อนี้ มองดูค่ะ ตัวหอย Blåskjell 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 ภาษานั้นว่า blåskjell ร้านค้าก็จะโตประมาณนี้แหละจ้ะ ตัวบ่ใหญ่ปานใด ร้านค้าเด้ แต่มันสิบ่มีมุกแค่นั้นละจ้ะ เหลือตัวมันงามๆ กินจ้ะ โอ้ย บ้านกะพังพี่น้องเอ้ย เจ้ามาซ่อมอยู่จ้ะ เจ้ามาซ่อมบ้านให้อยู่ เอาบ่ได้ นี่ค่ะ บางตัวมันจะเป็นสีเขียวๆ ของบ้านเฮานี่จ้ะ มันตัวน้อย จะเป็นสีเขียวๆ ถ้ามันตัวใหญ่มันจะเป็นสีออกฟ้าๆ เนาะ อุ้ย อีปู อีปู อีปูตัวบักใหญ่นั่นจ้ะ นี่ ปู เอาไปดอง พี่พ่อเอาดองมาให้กินแซ่บๆ แต่ว่าบ้านตีตอนนี้เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วจ้ะ อีปู แต่ว่าคลิปอันทางเพจ คลิปหอยนี่ดีดีจ้ะ ปังปังปังมาก มันคนมักเบิ่งอะเนาะ เห็นไหม หอยจูบก็มีนะนี่ นี่ นี่นะ เต็มอยู่ค่ะ แต่ว่าตีสิจับเอาในโขดหิน บ่ค่อยมีอันปานใด มีทรายปานใดค่ะ ดูสิโขดหินนี่ ปูนะ พี่น้องเห็นบ่ สาหร่ายนี่พี่น้องเคยถามมากินได้บ่ กินได้จ้ะ สาหร่ายนี่ก็กินได้ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวน้ำก็ขึ้นมาท่วมเพิ่นเนี่ยค่ะ เพิ่นบ่ตายเด้อจ้ะ ตัวนี้มันโตน้อยอยู่ค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ยังไซส์จิ๋วอยู่ค่ะเนี่ย มันยังเป็นเบบีเพิ่นอยู่จ้ะ แต่โตมันบ่ใหญ่มันก็สิบ่ค่อยมีมุกปานใด ถ้าโตมันใหญ่มันก็สิมีมุก ถ้าโตเฒ่านะ อายุมันหลายมันก็สิมีมุกหลายจ้ะ เอาไปกินกับส้มตำจักหน่อยเนาะ ส้มตำกินกับไอ้หยังเกาะ ชื่อว่าหยังเกาะ อู้ นี่อีปู อันนี้คืออีปูหลายแท้จ้ะ ปูหลายคัก แต่เด็กน้อยมาเห็นนี่ เด็กน้อยเก็บหมดเด้อค่ะ อีปูนี่ เพราะว่านะ ถ้าเนี่ย อุ้ย อีปูหลายเนาะ เก็บใส่ส้มตำบ่จ้ะ เนี่ย ปูหลายคัก โอ้ มื้อนี้อีปูคือหลายแท้ ส้มผักเสี้ยน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตีคิด ตีก็เพิ่งคิดออกมันมื้อนี้ เขาไปเว้าเรื่องอื่นแล้ว เขายังเว้าเรื่องเดิมอยู่ค่ะ ส้มผักเสี้ยน ที่เฮ็ดไว้แม่จ้ะ เนี่ย อีปูน้อยเต็มเลย แซ่บแซ่บ ส้มผักกาด ส้มผักกาดหื้นนะแม่จ้ะ แต่มันนี่คือส้มผักเสี้ยน รสชาติมันคือส้มผักเสี้ยนบ้านเฮาจ้ะ เนี่ย ตายตัวนี้ มันตาย บ้านก็น้ำท่วม เฮ็ดหยังก็บ่ได้หลายค่ะช่วงนี้ เก็บอันนี้โขดหินค่อย นี่จ้ะ ไงก็อาการเริ่มจะดีจักหน่อย มันดีแล้วค่ะ ก็คือไปตรวจค่าเลือดแล้วก็หมอบอกว่าบ่มีอิหยังน่าเป็นห่วงแล้ว ผ่านมาเจอเรื่องนี่ละ เซ็งเป็ดเลยตีก็ได้ ชีวิตคือมีแต่บททดสอบคักแท้เนาะ นี่ค่ะ หอยจูบ หอยจูบก็อ้วนๆ นี่ ชีวิตทำไมต้องเจอแต่บททดสอบแบบนี้หนอ ทดสอบ ทดสอบ มันทดสอบ บ่มีหยังที่แบบดีกับเขาจักเทื่อ กำลังสิดีกะเจออีกแล้ว แต่ว่าดีตรงที่แบบว่าเขามีระบบ อันนี้ดีนะคะ ระบบที่ดี มันก็เสีย อู้ อันนี้สวยเนาะ นี่ค่ะ สวยๆ เบิ่งดู อู้ ถ่ายรูปนิดนึง ก็เสียประกันนะจ๊ะ ถ้าบางอันนี้ บางบ้านถ้าเกิดว่าไฟไหม้จั่งซี้ ถ้าเป็นความเสียหายหลายเพิ่นก็สิเฮ็ดบ้านให้ใหม่เลยจ้ะ เฮ็ดบ้านให้หลังใหม่ไปเลย แต่อันนี้อุบัติเหตุเนาะ ไผสิอยากให้มันขึ้นนะจ๊ะ มันเสียเวลาเฮานำ ยิ่งพ่อใหญ่ก็บ่สบายอยู่ มันเป็นอุบัติเหตุ เฮาก็หลีกเลี่ยงบ่ได้จ้ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันสิเกิดขึ้นมันก็เกิดเนาะ โอ้ เดี๋ยวจะอันนี้ลงมาก่อน โอ้ย งามคักเนาะ นี่จ้ะ เต็มโขดหินเลย พุ้นน่ะ แต่หน่วยงามๆ จ้ะ เก็บอยู่นี่ก็พอแล้วนี่ โตกำลังงามๆ เลยจ้ะ โขดหิน อย่าชอบเก็บในโขดหินค่ะ บ่ชอบเก็บในพื้น เพราะทรายมันหลาย เจ้าตัดหญ้า เสียงตัดหญ้าบ่จ้ะ วื่นๆ อยู่ ฝนสิตก มันตัดหญ้ากันอยู่ วันนี้เขาเจ้าสิมาซ่อมบ้านให้ตีบ่บุจ้ะ ให้พ่อใหญ่โทรไปบอก ไปถามเขา ตีไลฟ์สดพี่น้องเบิ่งเนาะ ว่าสภาพบ้านเป็นจั่งใด ณ ตอนนี้ ตัวนี้มันตัวน้อยเด้อจ้ะเนี่ย ตัวมันบ่ใหญ่ แต่มันสิลองไปกินเบิ่งมันสิแซ่บเท่ากับตัวอันนี้บ่ เนื้อมันก็สิบ่หลายเท่ากับตัวใหญ่นะคะ แต่คิดว่ามันสิแบบบ่ค่อยมีมุกดีแหม แต่คิดว่านะคะ มุกจะบ่ค่อยหลาย แป๊บเดียวค่ะ น้ำกำลังสิขึ้น น้ำกำลังจะขึ้น เดี๋ยวเฮาก็สิย่างกลับลงไปตรงนี้ละจ้ะ เดี๋ยวน้ำมันขึ้นมันสิออกไปบ่ได้ ย่างลงไปตรงนี้ แล้วน้ำมันขึ้นมาแล้วเฮาก็สิลัดทางเฮา จะออกบ่ได้ค่ะ เนี่ย ตัวนี้ มันจะตัวใหญ่กว่าเนาะ แต่มันคือเบาแท้จ้ะ ถ้ามันเบาเสียงโต มันจะบ่ค่อยมีเนื้อ อยู่ในพื้นค่ะ ตัวมันจะอ้วนกว่า แต่มันแฮ่งสิ ตีว่ามันน่าสิบ่อันนี้ค่ะ รู้สึกว่ามันเบาๆ นะ เนื้อมันจะบ่หลายบ่คะ มันก็เต็มตะกร้ารถเฮาละเด้นี่ เอาไปซ้ำนี่ก็ได้ มันหนักจ้ะ มันหนัก ตะกร้ารถก็สั่นหัวสั่นหัวค้อนแล้วบัดทีนี้ อยากเก็บเห็ดแล้วพี่น้อง เห็ดอันนั้นตีบ่ทันไปเก็บเอาอยู่จ้ะ มันกินได้เด้อค่ะ เห็ดที่ตีถ่ายให้เบิ่งเลยเนาะ ตอนพาไปเก็บผักมาจ้ะ กินได้จ้ะ หลายโพดโพบักโม่บักแตงพี่น้องเอ้ย เหยียบยามใดก็สะออนยามนั้นจ้ะ ความหลายของเพิ่นเนาะ เป็นตับๆ เก็บจั่งซี้มันก็สิง่ายกว่าเก็บในหิน แต่ว่าจะเฮ็ดตีบ่เนาะค่ะ มันก็สิกินต่างกันอยู่จ้ะ มันทับถม มันทับถม เหยียบลงไปมันก็จะหอยเลยจ้ะ เนี่ย ต้นนี้งาม มีสวยๆ โอ้ มีสวยๆ จ้ะ เก็บเอาส่ำนี้ก็สิกลับแล้วจ้ะพี่น้อง คลิปก็สิบ่ยาวปานใดดอกจ้ะ จะไปเบิ่งผักจักหน่อย ผักฝั่งทางพู้นจ้ะ มันออกแล้วไป ถ้าออกสิได้เก็บไปนำจักหน่อยจ้ะ กินกับป่น อยากกินป่น ผักกูดติ๊กก็บ่ทันได้เฮ็ด อันนี้ให้พี่น้องเบิ่งอยู่จ้ะ ว่ามันจะได้ต้มแช่แข็งไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นแนวอื่นก่อนสิเฮ็ดพี่น้องเบิ่งเนาะ พี่น้องก็สิว่า คือว่าสิเฮ็ดให้เบิ่ง คือบ่เฮ็ดให้เบิ่งจักเทื่อ อาจสิเป็นหลังเลิกงานนะคะ คิดว่า หลังไปเฮ็ดงานพุ้นล่ะค่ะ กลับมาพุ้นล่ะ สิเฮ็ดให้เบิ่งจ้ะ วันที่ 30 31 ไปทำงาน ที่ 1 ที่ 2 พุ้นล่ะค่ะ สิได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ โอเคจ้ะพี่น้อง ปะ นะคะ เอาไปส่ำนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาไปบ่ได้ เพราะเฮามีตะกร้าน้อยมาค่ะ ตะกร้ารถน้อยมา พุ้นค่ะ รถจอดอยู่พุ้น รถจอดอยู่พุ้นจ้ะ โอเคค่ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง คลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะเนาะ ติ๊กก็ได้มาแล้วค่ะ ว่าสิบ่มาเก็บ พี่น้องก็อยากเบิ่งค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเฮ็ดกินนำกันเนาะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ติ๊กไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ กำลังออกเยอะเลย ตรงนี้ก็กินได้จ้ะนี่ อันนี้ก็กินได้นี่ค่ะ ดูผักหอมก่อน จะกลับไปเอารถบัดที่นี่ รถอยู่ข้างหลังพุ้นจ้ะ เนี่ยค่ะ แถวนี้มันก็มีกำลังเบี้ยอ่อนน้อย ผักกาดหอม ผักหอมไหมล่ะ แต่บ่รู้ฝั่งทางพุ้นมันใหญ่แล้วไป ตรงนี้ก็ยังมีเบี้ยน้อยๆอยู่ อ๋อ ตัวนี้ก็เบี้ยน้อยคือกันจ้ะ นี่เด้ นี่เด้ กำลังออก เบี้ยยังเล็กอยู่นี่ เห็นบ่คะ วันนั้นที่เก็บมาทางฝั่งทางพุ้นมันใหญ่แล้ว อันนี้มันยังน้อยอยู่จ้ะเนี่ย เดี๋ยวไว้มันโตก่อนจ้ะ เดี๋ยวพามาเก็บเนาะ นี่ก็กลับบ้านได้ ผักทะเลเค็มๆมันๆค่ะ จ้าพี่น้องค่ะ เดี๋ยวตอนนี้มา ติ๊กพาพี่น้องเลาะเห็ดมาเร็วก่อนกลับค่ะ คิดว่ามันน่าจะหมดแล้วเนาะ ว่าหมดกลับน่าจะแบบตายไปหมดแล้วจ้ะ วันบ่มีนะ ปกติบ่ได้มาหลังจากนั้นกะเป็น 2 อาทิตย์แล้วเนาะ น่าจะไปหมดแล้วจ้ะ คิดว่า พอเห็ดมัน เห็ดมาเร็วนะคะ มันจะมาเร็วไปเร็วจ้ะ บ่คือเห็ดอย่างอื่นเนาะ โอเค